วันนี้ได้ไป กราบขอพรหลวงปู่ ก็ถามท่านว่าที่ท่านเคย พูดไว้ก่อนหน้านั้นที่หลวงปู่ท่านเคยพยากรณ์ไว้ว่า ภายในสิบปีก็จะมีแผ่นดินไหว ถามท่านว่า แผ่นดินไหวจะมีอีกไหมท่านบอกว่ามี อ่าแต่ก็ไม่มากแล้ว อาจจะเป็นสัญญาณให้ว่า ในอนาคตอันใกล้ ภัยพิบัติก็จะ ก็จะเริ่มมาอีกนะ แล้วก็สองสามวันที่ผ่านมา อากาศที่วัด ก็เย็นลงนะตอนกลางคืน ประมาณสิบเก้าหรือยี่สิบองศา ถึงตอนเช้า ก็ถามท่านว่าที่วัด หลวงปู่อากาศเย็นไหมท่านบอกว่าเย็นเหมือนกันได้ห่มผ้า คือคำโบราณเคยบอกไว้ว่าถ้า หนาวเดือนห้าเนี่ย ถ้าช่วงเดือนสี่เดือนห้ามันมีอากาศหนาวแปรเปลี่ยนแสดงว่าจะมีภัยพิบัตินะ ภัยพิบัติมันเกิดขึ้น ปัจจุบันนี้ที่เป็น ภัยที่เห็นชัดเจนก็คือ แผ่นดินไหว แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บนี่ เป็น เชื้อโรคนะเป็นโรคที่มาทางอากาศ เจ็บป่วยแล้วก็หายช้า มันก่อน เนื่องจาก เห็นว่ามันเป็นไข้หวัดนะ ก็เลยไป โรงพยาบาล หมอก็ตรวจ เอาเชื้อไปตรวจที่ห้องแลบ เขาบอกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา เพราะว่า อาการยังไม่รุนแรง คือถ้าเป็น ผู้ที่ อาการรุนแรงติดเชื้อ ไข้หวัดใหญ่ ส่วนมากก็จะลงที่ปอด รักษาได้ยาก ฉะนั้นท่านทั้งหลายต้อง หมั่นรักษาสุขภาพ แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อให้พ้นจากภัย ดังที่กล่าวมา